กับ we will submit this proposal ตอบข้อ C นั่นเอง we will นะครับ submit this proposal ไอ้ proposal คือข้อเสนอโครงการนะข้อเสนองานวิจัยอะไรก็แล้วแต่ให้กับ Professor Jenkins สักช่วงหนึ่ง sometime สักช่วงหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์หน้า โอเคไหมฮะ ตรงนี้เราเห็น keyword คำว่า next week แน่ๆเป็นอนาคตลองหา choice นะฮะ have ก็ไม่ได้ we have submit มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจำได้ไหม present perfect ตัวเนี้ย have บวก verb ช่องที่สามไงฮะ มันถึงจะถูกต้อง have บวก วี สาม นึกภาพใช้ have ตัวนี้นะ have ปุ๊บ แล้วตามด้วย submit submit มันต้องเติม ed มาอยู่ตรงนี้ submit เฉยอย่างนี้ไม่ได้เป็น have บวก วี หนึ่ง ไม่มีในโลก ส่วน did ที่ว่าเนี่ยนะครับไอ้ we did จริงๆ we did submit เนี่ยทำได้อยู่นะ แต่เนื่องจากมีคำว่า next week เป็นอนาคตกำกับอยู่ มันเลยไม่สามารถใช้ did ได้นะแต่ถ้าจะเป็นอดีตก็ทำได้จะยกตัวอย่างนะ I I do love you ยกตัวอย่างฮะ I do love you ฉันรักเธอคือ I love you นั่นเองการใส่ do do เข้าช่วยเป็นการย้ำนะครับถือเป็นการ emphasize something นะครับเป็นการย้ำเข้าไปนั่นเองนะครับ I do love you ฉันรักเธอมากๆนะ ฉันรักมากๆ รักจริงๆ อย่างนี้ก็ทำได้ ถ้าเป็น past tense ก็อย่า I did เป็น I did something อย่า I did submit it นึกภาพนะ เป็นการยืนยันเนอะเป็นการย้ำ you, you emphasize something uh, we did submit this proposal นะครับ to Professor Jenkins นะครับ last week ส่งไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ทำได้เนอะถ้าจะใช้ did ตรงเนี้ยแต่อย่าลืมนะ จะใช้ได้ก็แต่เมื่อตรงนี้ต้องเป็นอดีตต้องเป็น last week ถึงจะทำได้ แต่นี่มัน next week มันทำไม่ได้ ได้นะฮะนี่มัน next แต่ถ้าเป็นเป็น last week อ่ะอ่าอย่างเงี้ย last week ไม่ว่ากันนี้เป็นอดีต last week คือก็เป็น we did we did ทำได้ในภาษาพูดนะ we did submit หรือจะ sub submit เติม ed ก็ได้เราทำได้ สอง แบบเนาะนะครับนึกภาพนะนะครับ we did อย่างนี้ทำได้นะหรือไม่ก็จะจับ submit ไปเติมช่อง สอง ง่ายๆเลย เป็น past tense นี่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเป็นเรื่องราวของอะไรฮะ ต้องเป็น will เพราะเมื่อกี้เป็นอนาคตนั่นเองนะครับ เป็น next week นั่นเองจำได้เนาะไม่งงนะ we will นะครับ submit ใช่ไหมจะต้องย้อนให้เราไหมอ่า submit this proposal to Professor Jenkins sometime next week ชัดเจนครับ next week เป็นอนาคตนั่นเอง เป็น keyword เลยนะเทคนิคคือดูที่ keyword หา keyword ให้เจอ มองบ่อยๆด้วยเก่ง ส่วนตัวเนี้ยนะครับไอ้ were going ตัวเนี้ยแหมเนาะเนื่องจากนะ ถ้าปรับตรงนี้นะ เป็นคำว่า are going นะสมมุตินะ อย่างนี้จบเลย ถ้าเป็น are going ข้อนี้ตอบได้เลยนะ เพราะ next week คืออนาคตไอ้ are going เนี่ยมันใช้กับอนาคตได้ด้วยเนาะมันเหมือนเป็น present con ใช่ไหมอย่างเช่น I'm going ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง I'm going I'm going to to see you นะครับ to call you ก็ได้ I'm going to call you นะครับ next week ยกตัวอย่างนะอ่าอย่างเงี้ย next next week ฉันกำลังจะโทรหาเธอมา going to เพราะกำลังจะมันใช้กับอนาคตมันเหมือนคำว่า will เลยฮะ going to มีค่าเท่ากับ I will นะครับ I will I will นะครับ I will call you เห็นไหม I will call you อ่านะครับ next week เหมือนกันเลยฮะ เพียงแต่ว่าถ้าจะต่างนะต่างด้วยว่า will เนี่ยเป็นเรื่องของ tentative เป็นเรื่องแผนการคร่าวๆ เป็นเรื่องคร่าวๆวางไว้ในอนาคต แต่ going to เนี่ยเป็นตารางเวลาให้จัดไว้แน่นอนกำลังจะถึงแล้วเราก็ใช้โครงสร้าง going to ประมาณนี้ฮะ I ก็เป็น I am going to โอเคนะครับ ได้เนาะข้อเนี้ยถ้ามาเป็น are going to นะ we are going to เนี่ยสวยเลยฮะทำได้เลยนะครับ are going to นะแต่ใน choice ที่เขาให้มาเป็นเป็น were ใช่ไหมนะครับมันเป็นอนาคตไงมันเลยใช้ were ไม่ได้นะครับ choice มันเป็น were ใช่ไหมมันเลยตอบไม่ได้ were มันใช้กับอดีตนะถ้าเป็นอดีตก็ใช้ were going ก็กำลังกระทำในอดีตทำได้ โอเคไหมฮะ ได้เนอะไม่งงนะ อันนี้ก็เป็น we will ไป สบายๆนะ submit ว่านำส่งเพื่อการการขออนุมัตินั่นเองนะครับคำว่านำส่งเนี่ยมีตั้งหลายคำในกริยาที่ใช้ได้นะจะมีคำว่าเอ่อ hand in ก็ได้เนอะ hand in นี่คือส่งงานนะจำไว้เนอะ hand in นะส่งงาน submit ก็เหมือนกันในกรณีก็ส่งงานเหมือนกันนะครับส่งงานทั้งนั้นเลยเพราะว่าส่งนี่ส่งเพื่อการพิจารณานี่ก็ส่งเฉยๆว่ากันไปโอเคนะครับได้นะจดไว้มีหลายตัวเลยทีเดียว โอเคนะฮะได้นะครับ TOEIC ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์มันต้องใช้ในการทำข้อสอบ TOEIC พวกนี้ทำเรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ